กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผมวันนี้นะผมยินดีต้อนรับสู่ Minecraft EP นะครับผมและ EP นี้เป็น EP ที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งนะครับผมเหมือนเดิมนะทุกคนกดไลค์ Subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ EP นี้เป็น EP ที่ 5 ผมจะพาทุกคนนะผมไป สนุกกันนะครับผมใน อาจจะเป็นปราสาทนะผมในเกม Minecraft ทุกคนอาจจะเฮ้ยงงเหรอปราสาทในเกม Minecraft มันมีได้ไง เข้ามาในตัวเกมนะผมและผมจะพาทุกคนไปปราสาทในเกม Minecraft นะผมในปราสาทมีอะไรนะเดี๋ยวลองไปดูกันครับผมลองไปดู ผมอาจจะเดินทางไป นานพอสมควรนะเพราะว่าระยะเวลาการเดินทางมันนานมากแต่ผมจะตัดคลิปให้มันสั้นลงนะทุกคน มาครับ ที่เราจะไปเอานะครับผมนั่นก็คือเนี่ยก็มีเหล็กสักหน่อยนึงนะทุกคนแล้วก็ ไม้ จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินทางไปเลยนะทุกคน ผมพูดตรงๆนะว่า วันเดียวไม่น่าจะพอกับการเดินทางรอบนี้ ที่จริงผมอยากจะได้เตา ให้หมู่บ้านเราก่อนนะแต่ ไม่เป็นไร ไม่มีเตาไม่เป็นไรทุกคน อุ้ย ผมจะเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึงวินาทีสุดท้ายที่ ผมจะตายลง เดี๋ยวเราลองมาดูมุมสูงนะผมในการเดินทางนะ สิ่งที่ผมจะเอาไปก็มีอยู่เท่านี้นะครับผม ไปดูมุมสูงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมไปครับ นี่เราก็มามองดูมุมสูงดูนะนี่เห็นไหมเห็นผมไหม นี่ ผมใช้โดรนนะผมการบินนะในการบินมองดูมุมสูง EP นี้เราจะ ไปหา ปราสาทนะครับผมตอนนี้กำลังบินดูนะ ใต้ล่างนี้น่าจะมีอะไรน่าสนใจนะผมเดี๋ยวผมจะลงเราลงไปด้านล่างนะ น่าสนใจมากทุกคน เดี๋ยวผมจะลองลงไปด้านล่างแล้วกันนะผม โอเคอะผมว่าโอเคนะ ใต้ล่างนี้น่าจะลึกพอสมควรนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วกันนะผมใช้โดม ดูผมแบบนี้นี่แหละ อาจจะ ไม่ตามหาปราสาทผมอาจจะตามหาเหมืองนะทุกคน เพราะว่าปราสาทนี้มันไปไกลมากนะ ตรงไหน ผมหาทางไปไม่เจออยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวให้โดมบินหาผมแล้วกัน อ๋อผมเจอละผมเจอตัวผมละ เห็นไหมเห็นไหม โอเคทุกคนผมเห็นตัวผมละ นี่ แล้วผมเห็นโดมได้เห็นไหม โอเค ตอนนี้ ก็จะ หาทางลงนะ โอเค อยากให้โดมช่วยแล้วกันนะผม ว่าตรงไหนมันลงได้มั่งตรงไหนมันลงไม่ได้มั่งนะให้โดมบังคับโดมมา โอเคทุกคนน่าจะลงตรงนี้ได้นะ เฮ้ยเฮ้ทางผิดเฮ้ยลงไปแล้ว เฮ้ย โอเคทุกคนไม่ตาย โหยุบเลยครึ่งนะเลือดผม ผมต้องนอนตรงเนี้ย ต้องหาที่นอนนอนก่อน โอเค ผมได้เอาที่นอนมาไหมเนี่ย ขอเช็คก่อนนะว่ามีที่นอนไหม เอ้าผมลืมที่นอนไม่เป็นไร เดี๋ยวให้โดมผมไปเอาที่นอนให้นะ เป็นไง คือแบบโดมผมทำได้ทุกอย่างนี่คือที่นอนผมนะ เดี๋ยวขอไปหน้าเกมแล้วกันนะผมให้โดมมาเอาที่นอนให้แล้วกัน ทุกคนนะผมตอนนี้ก็ให้โดมมาเอาที่นอนไปที่เรียบร้อยแล้วผมวางที่นอนไว้ตรงนี้เลย มันก็ยังไม่มืดนะ เราก็ยังไม่ต้องจำเป็นที่ต้องวางก็ได้นะทุกคน นี่ โอเคเจอแร่เหล็กด้วยนะ ดีมากอ่ะ คือตอนนี้ผมว่าน่าจะทำคลิปสำรวจ สวนนะทุกคน ดีอ่ะ คือแบบ มันดีจริงๆอ่ะ ทางเดินมันก็สามารถเดินได้นะทุกคน โอเคเฮ้ยผมเจอแร่เพชรป่ะน่ะ แร่เพชรหรือเปล่า แร่เพชรหรือเปล่าเราต้องลองไปดูนะ น่าจะใช่แร่เพชรนั่นน่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้เหมือนจะเจอแร่เพชรนะ ขุดดูก่อนเลยผมอะเฮ้ยแร่เพชรจริงๆด้วยอะทุกคน คือ EP นี้เจอแร่เพชรโคตรง่ายเลยอะ สวยดิ สวยดิ สวยดิทุกคน โอ้โหโอเคเลยอะทุกคน เจอแร่เพชรครับเจอแร่เพชรครับผมขุดเลย ผมขุดเลย ผมขุดเลย ไม่สนใจครับตอนนี้ โอเค แล้วก็ ผมขอนอนเลย เฮ้ย นอนยังไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เจอแร่เพชร 7-8 อันนะ แร่เพชร 8 อันนะทุกคน คือแบบโคตรโชคดีเลยอะตอนแรกว่าผมจะไปปราสาท ไม่ไปละ ผมไม่ไปละ นอนเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะกลับบ้านนะทุกคน โอเค ผมอยู่ตรง ส่วนไหนของใจกลางเมือง โอเค ผมวางบล็อกได้ไหม ต่อตัวสูงไปเลย โอเคทุกคน ต่อตัวสูงไปเว้ย รอบนี้หาแร่เพชรโคตรง่ายทุกคน EP นี้เป็น EP ตามหาแร่เพชรนี่ว่ะเฮ้ย ใช่แร่เพชรหรือเปล่า โอเค ไม่ใช่ โอเค EP นี้เป็น EP ตามหาแร่เพชรนะ ประสงค์ภาษาจรไม่ไปละ แร่เพชรคือแบบเจอง่ายมากนะทุกคน เฮ้ยง่ายว่ะ โอเค โอเค ขึ้นไปอย่างนี้นะ ผมจะ ขึ้นไปแบบนี้นะทุกคน คือแบบ เอ้า ไม่พอหรอ ไม่พอไม่เป็นไร ไม่พอไม่เป็นไร ยังมีต่ออีก8อัน อีก2อัน เท่าไหร่ โอเค ได้อยู่ แล้วก็กลับบ้านนะทุกคน <laughs> ยังง่ายอะทุกคน โอ้โห EP นี้ EP ที่5 ตามหาแร่เพชรเจอแล้ว ลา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  ลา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 ครับผม คือแบบโคตรชิลอะทุกคน ผมพูดตรงๆเลยนะ ว่ามันชิลเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ว่ายน้ำได้ไหม ว่ายน้ำก็ไม่ได้ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ผมเจอละ ผมบอกแล้วว่ามันง่ายอย่างกระปอกกล้วยเข้าปาก โคตรง่ายเลย โคตรชิลเลยอะทุกคน คือแบบว่ามาเอาแร่เพชรโคตรง่ายเลยอะทุกคน โอ้ มันจะง่ายอะไรขนาดนั้นนะทุกคน โคตรฟุกเลย <laughs> หาแร่เพชรได้แล้ว เก็บไว้แล้วก่อนแล้วกัน 5 อัน คือแบบว่ามันสบายมากนะเดี๋ยวผมจะลอง ใช้อันนี้ขุดดู เฮ้ย เฮ้ย ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว ประตูไปนรกของผม ต้องได้สิวัด โอเค ได้มาหนึ่งอัน ได้อีกหนึ่ง เป็นสอง เราลองจะเอามาวางตรงนี้ ก็วางตรงนี้ ได้อีกหนึ่ง โอเคทุกคน น่าจะได้นะครับผม ดูจากทรงแล้ว ตรงนี้ โอเคอะสวยอะทุกคน ถือว่าดีอะ ถือว่าดีนะ ประตูไปนรกของผม ดูดีได้ไหม โอ้ยทุกคนได้ว่ะ ได้ว่ะ ประตูไปนรกของผมได้แล้ว มันเป็นประตูเนเธอร์ที่เท่ที่สุด ในโลกในสามโลกนี้ โคตรแหลมอะ ทุกคนได้ละ ได้แล้ว ได้ประตูไปเนเธอร์ โอ้ อย่างเท่อะ อย่างเท่อะ ทุกคนประตูไปเนเธอร์ของผม อย่างเท่อะเฮ้ย อย่างเท่อะประเทศไทย อย่างเฟี้ยวอะประเทศไทย ประเทศไทยอย่างเฟี้ยวอะ โอ้โห อะไรมันจะโชคดีอะไรขนาดนี้อะทุกคน มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้อะ โอเคทุกคน ผมก็ได้ประตูไปนรกแล้วนะครับ โคตรเฟี้ยวเลยอะทุกคน นี่คือประตูไปนรกของผมนะ อย่างเฟี้ยวดี โอเคทุกคนวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่ง <laughs> บายบายครับ